อนนี้อยู่บิ๊กซีติวานนท์นี่ฟิล์มเอ้ยบิ๊กซีวงสว่างนี่ฟิล์มจ่ายตังค์นี่ขนมที่เราซื้อ ฟิล์มจ่าย <laughs> ขนมกู นี่ตะวันซื้ออันนี้เฮ้ยเราก่อนเฮ้ยเราขอกัน นี่ขนมเรา นี่ฟิกกับตะวันมาบ๊ายบายหวัดดีฟิล์มหันมาหน่อย ฟิล์ม นี่จ่ายตังค์อยู่ ได้มาแล้วได้มาแล้ว <laughs> ลาตังทอน นี่ค่ะ ตะวันฟิกยิ้มหน่อยดิ บอกกล้องหน่อยตอนนี้เราอยู่ไหน
จอยบอกเองไหม
อยู่บิ๊กซีวงสว่าง เอดูบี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 ทำอะไรกันอยู่
ถ่ายวิดีโอเหรอ
ใช่แล้ว ไปไป แน่หมอนเล่งหมอนเล่ง ไปไปต่อไปแล้วกำลัง
ผลพี่
ไปหาจูลี่
โอ๊ยอะไรน่าเกลียด
ไปหาจูลี่ไลท์กันดีกว่า เอฟิล์มด้าซื้อขนมไปให้ใครเจ๋อ
ขนมอยู่นี่ขนมฟรีอยู่นี่
นี่ขนมฟิล์มนี่ขนมเรา
น้อยมากเลยดีกว่า
เดินเดินไปเดินไป แป๊บนึง
เรื่องถ่ายไม่ดูนะคะ
จะให้หยุดก่อนป้าหรือว่าถ่ายไปเรื่อยๆเลย
ก่อนอยู่ก่อนไปเรื่อยๆ
ถ่ายไปเรื่อยๆเลยขี้เกียจหยุดละ เฮ้ยฟิล์มถือให้กล้องไปหน่อยแป๊บนึงขอเก็บของก่อน
ไม่ต้องถ่าย
นี่ ฟิกตะวัน ตะวันฟิกจอย หมอ
นี่อยากได้แว่นอ่ะ ซื้อสิจ๊ะ
เฮ้ยเอามาถือบ้างดิโอ้ ค่ะเรากำลังไปอีกตึกของบิ๊กซีวงสว่าง
มาแล้วชวนทำงานไม่ได้
<laughs> โอ้ยโอ้ยเจ็บขา
ต้องถ่ายขาจอย
โดนเพิ่งต่อยขาเจ็บเจ็บถ่ายในกระจกถ่ายตัวเราหวัดดี นี่วงสว่างวงสว่างวงสว่าง
ค่ะ
นี่ฮาจิบัง <laughs> นี่กินมิสเตอร์โดนัทกันเปล่า นาลาครีมครีมราลาลา
ดูนะคะ
โอเค
มันต้องอุบัติแน่ลงมา
เซเว่นเส้นกินบ้ากินบ้าเซเว่นเส้น
เลี้ยงมาหลังเลี้ยงก็กิน
ตังจะแดกยังไม่มีนะ
ถ้าคุยยัง
ไหนดีอ่ะเสือให้กล้องสำรวจ เรากำลังจะเดินไปหาจูลี่ไลท์
มากเลย
อยากกินเค้กซื้อสิจ๊ะ นี่ถุงน่องด้วยถุงน่องถุงน่อง นี่ B2S เขาไปซื้อเลย B2S มา นี่ร้านพอใจใครที่แล้วแต่มาซื้อกางเกงด้วย
เจ้าของ
เฮ้ยจะถึงนะเห็นจูลี่ไหมเห็นจูลี่ไหม
เห็น
ระยะใกล้ระยะใกล้เบาๆ เบาๆ ถือกล้องไว้ถือกล้องไว้ ซูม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  จุลี่ไลท์จุลี่ไลท์ น่าเต็มเต็มค่ะ อาฟิล์มซื้อขนมมาฝากไหมจ๊ะ
เอาอีกแล้วไม่เอา เอาอีกแล้วเอาขอจับผมหน่อยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมเขาเสียทรงหมด
เราก็
อ่ะเมื่อกี้คุยกับใครไม่ถามเหรอ
เอาอีกแล้วอ่ะ ลำสี
เฮ้ยคุณน้อง เป็นช่างกล้องนะ
นี่
มาถ่ายแล้วมาถ่ายแล้ว
แล้วก็ปวด
ไปเถอะไปไป
ไม่มีอะไรทำไงโอ้ย
นะ
มันไม่ได้อยากลงไปนะ
หน้าไม่เหลือ
ไม่ได้ เดินแท็กเดินแท็ก
เฮ้ยไปไปกลับบ้าน
กลับบ้านไม่ไหวแล้วปวดขา
ปิดเล่นแหละ
อย่าเพิ่งเซ
ลูกค่ะลูกค่ะ นี่กูไปไปไป น่า
ตายแล้ว
ดู
เฮ้ย ตายแล้วเปียกไปอ่ะอ๋อ
หน้ามันมาเพื่อน
เดี๋ยวเพื่อนพี่มา
ไม่พอพอแล้วถ่ายไปถ่าย
แล้วลง
แล้วกดหยุดหยุดหยุดอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ
แล้วก็ไปดู
หยุดปึ๊บ